สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน
เหยียบข้าง
เฟมิลี่นะคะ
สูงไปไหม
โอ้โห
สูงไปไหม
เหลือเชื่อเลย ช่างใหญ่ทำอะไรเนาะ
ได้แล้วเอาไปเลยตัวนั้นไปเลย
ผู้ช่วยมาแล้วนะคะพี่น้อง
ตัวนี้
อืม
ต่ำลงอีก
โอ้ มันยื่นออกมาเนาะ ค่ะ มันยื่นออกมา โอ้
น้องจิโกไม่ไม่ไม่พูดนะคะ เพราะว่าเราฟัง
ตายเลย
เราฟังเสียงรอบข้าง
โอ้อ๋อนี่เลย
ตัดหลังคา
อืม
เพราะว่าเราดูสูงสูงเดี๋ยว
อ่า มันสูงเนาะ
ผู้ใดสูงก็สิตำหัว
เออ ใครเดินมาสูงก็ตำหัวเอา อ๋อ
เราก็เลยหันกล้องมาถ่ายกันทันที
ยายสมอน
ปดาแล้วเอายูเรียเลยนะปดา ซื้อยูเรียมากิน
ยายสมอนจะไปแล้วเหรอ
สักกิโลหนึ่งมาใส่
กลับไปไหนนะ
ยายสมอนจะลาแล้วนะคะพี่น้อง เย็นนี้ก็จะผูกข้อมือข้อไม้กับยายสมอนนะคะ
เดี๋ยวยายสมอนจะไป
จ้ะ จ้ะ เย็นนี้ผูกข้อมือจริงๆ
กลับไปไหนนะฮะ
อ่า
ต้นไม้มัน
ห้าโมงเย็นแกว่าอย่างนั้น
ไปอลีบ่บานี้
อ่าห้าโมงเย็น จ้ะ ไปอีหลีเลยพี่น้องเอ้ย
รอบก่อนว่าไปแล้วยังคิดถึง
เออ
แล้วจะตักมาเท่าไหร่ตักมา
อยู่ติ
อืม
เท่าละหน่อยเจ้าน่ะตักเลี้ยง
รอบก่อนว่าไปแล้วยังคิดถึงยังกลับ
ไว้
อ่ะนะ
มาอยู่
เขาเรียกว่าแก้ปัญหานิดนึงเนาะ เพราะว่ามันยื่นออกมานะคะ อ่า บางทีคนสูงเดินไปมันก็ทิ่มหัวนะพี่น้อง อืม โอ้ นะคะ พอแก้ไขปุ๊บมาก็งามเลยนะคะเนี่ย
มันไปถ่ายยายสมอนนะยายสมอนจะไปแล้วน่ะ
ฮะ
เมื่อกี้ถ่ายยายสมอนได้เป็นหมื่นแล้วน่ะ
โอ้
เนี่ยน้อยเดียวนั่นน่ะ ถ้าสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งปั๊บ ระฆังนั่นน่ะ
อืม
ลุงลุงหนูไม่เห็นนั่นนี่ ไม่เห็นระฆังแต่พอดีมันรอดหัว
มันต่ำไปขึ้นอีกก็ได้ ต่ำไปมันไม่มีเลย
อ๋อ โอ้
หนีหนีอีกแล้ว
รับมือบอก
ฮะ
หนีอีกแล้ว
ใครว่าหนูหนีหนูไปเอาฟางมาใส่ต้นทุเรียนที่ยายช่างใช้อยู่
เอาเอา
เหรอ
แรงเหรอเอื้อมนั่นน่ะ
หายไปไหนกลับเข้ามาไม่เห็นแล้ว
นี่มีแต่ฟางนี่
เอาฟางใส่อะไร
กกทุเรียน
ต้นไม้
กกทุเรียน คิดมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยเท้าเธอยังดำปี
โอ้มีหลักฐานมาเรียบร้อย
เนี่ยดูดิ
เอา
มันไม่โดนอยู่แล้วเจ้าน่ะ
ยายนี่เก่งมากเลยมาดูใกล้ๆนี่เร็ว
ความสูงร้อยห้าสิบเซนบางทีไปวัดกับเขา
ไปไหนมาไหนเอามดเอามดมาเลี้ยงด้วยอ่ะ
<laughs>
เลี้ยงมดส้มด้วยอ่ะ
สูงร้อยแปดสิบเขายังไม่กล้าขึ้นเลย
นี่ไงเลี้ยงมดส้มด้วยอ่ะ
ไหน
นี่เดี๋ยวยายขอโทษหันหลังหันหลังก่อน
เต็มหัวเลย
เริ่มเปรี้ยวแล้วเริ่มเปรี้ยวแล้วไม่อาบน้ำหลายวัน
เอาอยู่ใส่ละบาทนี่
นี่มันทำไมไม่เอากลับบ้าน
เลี้ยงเลี้ยงมดแดง
โอ้โห
มาอีกตัวนึง
เลี้ยงมดแดงบนหัวด้วยยายสมอน
ยายสมอนเลี้ยงมดแดงบนหัวบาท
โอ้ แสดงว่าไม่ได้สระผมหลายวันเลย หมักหมม <laughs> หมักหมมมดขึ้น
เพราะว่ามันไม่โล่ง
ไม่ไม่รู้แกไปตามเอาตรงไหนแค่นี้มีมดแดง
อ่ะ เออแล้วแล้วก็โล่งเลย
โล่ง
อืมเดี๋ยวมันจะทิ่ม
ไม่มืด
พูดเรื่องสระผมอาบน้ำเนี่ยป้าดาสะดุ้งเลยเนี่ย
แล้ว อืม <laughs>
นี่เหรอ
อ่ามีการแก้ปัญหากันนิดหนึ่งนะ
ของค่อยโดนพอดีเลยนะนี่
อ๋อช่างใหญ่สะดุ้ง
เมื่อคืนก็แอบมองดูอยู่ไม่ได้นอนไม่ได้อะไร
ช่างใหญ่สะดุ้งเลยนะ จิโก
อากับร้านได้กันอยู่เด้อ
จิโกคนข้างๆสะดุ้งเลยนะเมื่อกี้น่ะ
อยากทดลอง
เออ โอ้โห
ดุ้งแล้ว
ไม่ไม่ต้องถึงป้าดานะคนข้างๆนี่แหละ แกเงียบเลยนะเมื่อกี้น่ะ พอจิโกบอกว่าไม่ได้อาบน้ำนี่สะดุ้งเลยนะ
เมื่อวานหนาวเมื่อวานหนาว
<laughs> โอ้แต่เมื่อวานนี้อากาศเย็นมากเลย เย็นแต่ว่าคอยอาบน้ำเย็นสบาย อืมเอาออกแค่นี้เนาะ
แม่ น่าจะแมนเพราะว่าทางนี้ไม่มีคนยืน
เอ๊ะแค่นี้อันนี้เอาออกด้วยไหมเพราะว่ามันเดินน่ะนะ หรือว่าไง
ไม่ค่ะมันสูง
ทางนั้นไม่เป็นไร
อืม
ตรงนี้แหละมันต่ำ
ออกกันละ
ถ้าวนมาทางนี้วิ่งหลบไปหลบมา
อืม
มืดมันเอามาติด
กันฝนสาด
เอาไม่ได้เชื่อมหมด
อ่าแอดเปียวก็นั่งหัวเราะคนเดียวไปนะ เอฟ ซี เขาน่าจะมีอารมณ์ขันในตัวสุนทรีในส่วนตัวฮะจ้ะ อืมเขาดูคลิปไปด้วยเขาก็หัวเราะไปด้วยนะพี่น้องเอ้ยดู แอดมินเราก็เหลือแค่คนเดียวนะ จ้ะ อืมตรุษจีนนะพี่น้องนะคะ
มีแต่คนใส่แดงทำไมค่อยใส่เหลืองอยู่ผู้เดียว
อ่ะวันตรุษจีนวันนี้เขาใส่สีแดงวันมงคล
ก็นั่นแหละโอ้ยต้องต้องไปเปลี่ยนแล้วจะต้องไปใส่แดงแล้ว
จ้า จ้า อืม
ใส่เหลือง ติดมือ
ถึงแม้ว่าเราไม่ได้เป็น
ย่าทำอะไรไม่ออกมาเลย
ย่าไปไอ้นี่ไงไป
อืม
ไอ้นี่สาแพแล้วก็ ไปนอนไปสามเดือนเป็น
เราก็แก้ไขนิดหนึ่งนั่นเองนะคะ เอฟ ซี ตรงโดมนะคะ
ใส่ที่กับใจเองเลย
กดไม่เป็นเนาะคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยก็คือทีวีมันเป็นเหมือนแบบคอมพิวเตอร์เลยไง เออ แล้วเราก็กดไม่เป็นไง เรากดได้เฉพาะบางส่วนที่เขาเขาเขาบอก
ไงหนูสมัครเน็ตฟรีไปแล้วไง
อืม
พี่แอนจะหารกับหนูไหมล่ะ
เออ ฮะ
หารกับหนูไหม
จริงบ่
เดือนละสามร้อยถ้าหารก็เข้ารหัสก็ใช้ได้เลย
โอเคแล้วไม่เปรี้ยวก็ไปบอกพี่ไง ไปบอกพี่ไง ว่าทำยังไง
เดี๋ยวหนูเข้าไปดูก่อนว่ามันเข้าได้กี่
เออเพราะว่าไอทีวีนั้นมันเข้าไวไฟเชื่อม ไวไฟ ดู ไม่ได้ใส่จาน
ตัวเองเป็นคนถ่ายดิก็ตั้ง
ดาวเทียมดิ
ที่ว่าเด็กๆเขาชอบดู
สิ
เออ
หนังที่แบบอยู่ในโรงมันจะเข้า
เออ
พวก
เริ่มเริ่มขี้เกียจแล้วเริ่มขี้เกียจแล้วเริ่มเห็นความขี้เกียจแล้ว
อืม
ถ้าเกิดหาร นึกไม่ออกเลยลุง
เออ
เกี่ยงกันแล้วตอนนี้
เออหารกันก็จ่ายคนละร้อยห้าสิบดิ
คุณนายพันล้านขี้เกียจแล้วเริ่มขี้เกียจแล้ว
เออ เอานะตามนั้นละ อืม อ่ะก็แก้
ถ้าไม่อยากให้เข้าตาก็มาถ่างตาใส่นะคะ
<laughs> แก้ไขครับแก้ไข แก้ไขเพื่อให้มีความสวยงาม อ่ะนี่นะคะ อ่ะ อ่ะวันนี้ก็ขออวยพรให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะในเนื่องในวันตรุษจีนเนาะ นะ
ยายไปหายาย
วันนี้ป้าดาวันตรุษจีนอวยพรอะไรให้กับ เอฟ ซี ที่เป็นชาวจีนนะ
วันนี้ยังไงก็ต้องมีแดงแล้วผมยัง
ค่ะ
เอฟซีนะ
แดงแล้ว
ค่ะ
รวยรวยเฮงเฮง
อ๋อค่ะ
ปังปัง
จ้ะอ่าภาษา อวยพรวันตรุษจีนให้ เอฟ ซี แล้ว อ่ะนิดนึงนิดนึง
อันนี้ให้ใส่เสื้อดำอยู่
อะไรอ่ะ
อ่าอวยพรตรุษจีนวันตรุษจีน
อ๋อก็ให้ชาวจีน
อ่า
ที่อยู่ในเอ่อประเทศไทยเนาะ
ค่ะ
ทุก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  คนจีนจะอยู่แถวไหน
อยู่
เยาวราช
เออ
เยอะมากตรงนี้
จ้ะ
แต่แถวนี้ก็มีคนจีนเยอะเนาะอีสานสกลนครก็ที่ไหนก็มี
ค่ะ อืม
เขาใส่ชุดหมีไหมใส่เซฟตี้อ่ะ
คนจีนก็ก็ให้ พูดภาษาจีนไม่เป็นนะ
ฝรั่งเห็นทำ
อืม สิ้นเดือนค่อยเลิก
ตี้กัน
ไม่เอาไม่พูดจะพูดเพี้ยน
จ้ะ
เพื่อการความร้อนได้
จ้ะ <laughs>
เมื่อเช้าพูดไป เอฟ ซี ยังหัวเราะ
อ่ะ อ่ะ
ก็ก็ให้มีความสุขในวันตรุษจีนเฮงๆปังๆ
เออ ค่ะ